ก็มีพวกฝรั่งอะฮะเขาก็นั่งสมาธิอะ เขานั่งสมาธิคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาเคย เขาเคย เขาเคยเห็น ตัวตน เวลาเขานั่งสมาธิเข้าไป ส่วนอีกคนหนึ่งเขาบอกเขานั่งสมาธิเขาก็ไม่ได้เห็นตัวตนอะไรนะเขาก็เขาก็เห็นตัวตัวเขาอะ หรือถ้าเป็น คำถามคำตอบมันก็มีแค่ตัวเขาไม่มีตัวตนอื่น คือทั้งสองกรณีอ่ะตัวตนที่แท้จริงของเขาคือ BARAMI จ้ะ ไม่ใช่บาป ต้องแยกระหว่างบาปกับ BARAMI แค่นั้นเองหรือกิเลสกับ BARAMI แล้วก็ รับรู้เฉพาะส่วนที่เป็น BARAMI แค่นี้เองฮะ ทำแค่นี้ฮะเราก็จะเป็นตัวของตัวเองเข้าไปเรื่อยๆ คำตอบของฝรั่งก็ชัดเจนดีนะ เขาตอบชัดเจนเพราะว่าเขาช่างสังเกตเพราะเขามีระบบของการศึกษาให้สังเกตอะ ให้สังเกตรูปแบบของการศึกษาการ ค้นหาความรู้อะ คำตอบของทั้งสองแบบเขาก็ตอบได้ดี ก็ตอบแบบเนี้ย ก็ถูกต้องหมดเลย อันแต่ละ ฝ่าย ก็ปฏิบัติต่อไปทำได้ถูกต้องแล้ว โดยรับเฉพาะส่วนที่เป็น BARAMI แล้วก็ไปลงรายละเอียดว่าอะไรที่เป็น BARAMI ส่วนกรณีที่เรากระทำอยู่เนี่ยมันเป็นบาปจ้ะ เรากำลังฆ่าตัวเราเองแล้วกำลังฆ่าแม่เรา มันก็คือเป็นบาปอะแล้วอย่างนี้เราจะหาความเจริญรุ่งเรืองไม่มีเลยจ้ะ จะหาความเห็นอกเห็นใจ จากใครหรือจากตัวเราไม่มีฮะ มีแต่บาปล้วนๆเลยอะ มีแต่ทุกข์ระทมสมสารนะฮะ จะไม่มีการช่วยเหลือจาก ใครหรือตัวเองก็จะช่วยตัวเองไม่ได้จ้ะ อาการที่เป็นอยู่นี่นะ ตอนนี้หมู่คณะ ชาวศรีวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณปุสโลมีอยู่แล้ว ครูบาอาจารย์ท่านก็ นำอยู่ตลอดนะฮะ เราเพียงแค่ปฏิบัติตามท่านอะตามท่านให้ทัน เมื่อเรามี BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณพุทธโลมากขึ้นเรื่อยๆแม่เราก็จะมี BARAMI สามทัศพระเดชคุณพุทธโลจากเราถ่ายทอดให้จ้ะ อาการของเดรัจฉานเขาจะลดลงเรื่อยๆอาการเขาเป็นเดรัจฉานสังเกตปะ อาการนี้เป็นมานานขนาดไหนบางทีก็ก็เป็นมาตั้งแต่เกิดมาเรื่อยๆเลยจ้ะ เดรัจฉานเขาสั่งสมมาหลายชาติ ส่วนเราก็เหมือนกันเดรัจฉานก็เข้าสู่ร่างกายเรา มาหลายชาติ ตอนนี้เป็นโอกาสที่จะหลุดพ้นจากการบังคับของกิเลส ที่บังคับให้เป็นเดรัจฉานแล้วก็ทำตามรายละเอียดของพวกเรา ทั้งสิ่งที่เราจะต้องทำในตอนนี้ไปหาความรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ทำอาหารขึ้นมาให้ได้เลยจ้ะ เราจะเริ่มจากอะไรก่อนหลังทำได้เลยตอนนี้ หรือวิธีที่ง่ายสุดก็ไปที่ครัวแค่นั้นเอง หรือผู้ที่เราคุ้นเคยแล้วก็ปรึกษาแล้วก็ลงมือทำ เราก็ได้อาหารของเราขึ้นมาแล้วเลยจ้ะ แล้วก็จะนำตัวเราแล้วก็ผู้อื่นได้เลยนำแม่ได้ ตอนนี้เรากำลัง ถูกกิเลสเขาบังคับหลอกลวงอยู่ทำให้สับสนวุ่นวาย แยกแยะไม่ออกว่าอะไร ที่เป็น BARAMI อะไรที่เป็นกิเลสนะฮะ วิธีที่ง่ายสุดก็คือชาวศิวิไลมีสามทัพประเดชพระคุณหลวงปู่สุตโนเขาทำอะไรก็ทำเหมือนเขาแค่นั้นเอง ในทุกรายละเอียด ที่ดำเนินชีวิตอยู่ ถ้าเราเริ่มต้นอดอาหารแล้วก็อดเลย ส่วนแม่เขาไม่ทำ ก็บอกเขาก็เรากำลังอยู่ในการรักษาตัวของเราให้แข็งแรง เพื่อจะได้ดูแลเขา ถ้าเขาบอกว่าวิธีการของเขาทำให้แข็งแรง ก็ตอบเขาว่าวิธีการของเขาเราทำมาแล้วไม่สำเร็จ บอกเขาแค่นั้นเอง บอกว่าไม่สำเร็จ ถ้าสำเร็จป่านนี้เขาไม่มีโรคระบาดเกิดขึ้นมาหรอกจ้ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการ แพทย์ที่เขาค้นคว้านี่เขาบอกเจริญรุ่งเรืองมากนี่ อ๋อแล้วทำไมเจริญรุ่งเรืองโรคระบาดเต็มไปหมดเลย สมัยก่อนมีโรคระบาด การแพทย์เจริญรุ่งเรือง โรคระบาดก็ลดลงนะ แล้วตอนนี้ฮะการแพทย์เจริญรุ่งเรืองมากกว่าแต่ก่อนหลายเท่าแล้วทำไมมีโรคระบาดแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็แสดงว่าการแพทย์ไม่ได้เจริญรุ่งเรืองจริงจ้ะ เป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นเป็นการ เป็นการอยู่ใน ในสถานะเดิมๆตอนช่วงที่เขาเจริญรุ่งเรืองช่วงแรกๆอ่ะ เขาอยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้วตอนนี้ โลกเขาก็เจริญรุ่งเรืองของเขาอ่ะแล้วก็ควบคุมไม่อยู่เห็นไหมตายกันเกลื่อนเลยที่ผ่านมา แล้วบอกว่าสามารถควบคุมได้ มี มียาป้องกัน แล้วเขาก็มาบอกว่าจริงแล้วยาป้องกันนะมันเป็นทำให้ตาย ตกลงไม่ได้ป้องกันเลยมีแต่ตายเรื่อยๆเลยเห็นปะ แล้วบอกเจริญรุ่งเรือง เราปฏิบัติมาแล้วการรักษาแบบที่แม่แนะนำ ตอนนี้เราจะปฏิบัติแบบที่ผู้รู้แนะนำ ผู้รู้ก็คือครูบาอาจารย์เราอะท่านแนะนำให้ทำแบบนี้ แล้วถ้ารายละเอียดมันจะเป็นยังไงล่ะ ก็ถามเขาว่าสัตว์เนี่ยเขามี พ่อแม่ลูกเขาไหมล่ะ ไปฆ่าเขาพัดพรากจากเขาไปแล้วมันยังไงเหรอ สัตว์ ก็ ตายมาจากมนุษย์ละแล้วมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็เป็นพ่อแม่ของเรา แล้วทำไมเขาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เขาก็ ถูกกิเลสบังคับ แล้วกิเลสบังคับให้เป็นสัตว์เดรัจฉานได้เร็วขึ้นโดย โดยให้ไปทำร้ายสัตว์เข้าไปอีกทำให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเร็วขึ้นจากเดิมแรกๆการเป็นสัตว์เดรัจฉานจะช้าจ้ะ กิเลสบังคับให้เป็นก็จะช้า แต่นี้พอมีสัตว์เดรัจฉานเกิดขึ้นกิเลสก็บังคับให้ฆ่าสัตว์เดรัจฉานทำให้การเป็นสัตว์เดรัจฉานเร็วขึ้น มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นวิธีการของกิเลสเขา จากนั้นก็ไปบอกเขา แล้วถ้าบอกเขาว่าเรากินไม่ได้มัน สกปรก มันไม่สะอาด เรากินไม่ได้ ก็ขนาดบางศาสนาเนี่ยเขาก็เห็นว่าเนื้อหมูสกปรกเห็นไหมเขาก็ไม่กิน เขายังเลือกกินน่ะ ว่าจะกินสัตว์ที่ไม่ สกปรก แต่พอไปดูแล้วมันก็สกปรกทั้งหมดเลยอะ ถ้าไม่สกปรกแล้วจะเป็นเดรัจฉานได้ยังไง ฉะนั้นก็เลย ทำให้เรารู้ว่า เราจะต้องไม่ไปอยู่ในวงจรของกิเลส ที่เขาบังคับให้เป็นเดรัจฉาน อาการของแม่เนี่ยเขาเป็นเดรัจฉานจ้ะ เนี่ยแล้วเราจะทำให้เขาเป็นอย่างเงี้ยแรงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะหนักเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันสมควรแล้วเหรอฮะ ความรุนแรง ที่เขากระทำกับเรา ถ้าเขาเกิดอาการเดรัจฉานมากๆเป็นความรุนแรงที่น้อยกว่าการตกนรกนะ รุนแรงน้อยกว่าการบังคับจนกระทั่งเป็นเดรัจฉานได้สมบูรณ์แล้วอะ ตอนนี้กำลังเป็นขั้นตอนของการเป็นเดรัจฉานเข้าไปเรื่อยๆเลย เป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์เดี๋ยวตอนเนี้ย เอากลับคืนมาเป็นมนุษย์ได้อะ ตอนนี้ เราทำได้ ก็ให้อดอาหารวันเว้นวันทานอาหารตาม ชาวศิวิไลบริษัททัตเด็จคุณปุสุโลไปลงรายละเอียดซะ ว่าเขาทำอะไรทำยังไง ไปปรึกษาไปถามแล้วก็เริ่มทำได้แล้วจ้ะ พรุ่งนี้เราจะอด แล้วก็เตรียมอาหารไว้ แล้วพอถึงวันเราก็เอาอาหารที่เราเตรียมมาทาน ทำอย่างนี้ก็เหลือเฟือแล้วจ้ะ BARAMI สามสิบทัศประเดชคุณหลวงพ่อสุดเตือนโลมากขึ้นสมบัติก็มากขึ้นเรื่อยๆเป็นอย่างนี้นะ ท่านใดอยากนำเสนอเพิ่มเติมไหมจ๊ะ ถ้าไม่มีอนุโมทนา BARAMI สามสิบทัศประเดชคุณผู้สดจันทสโรร่วมกันจ้ะ ดีเลยจ้ะ จะได้เป็น กล้าพันธุ์ขยาย ต่อไปเราก็ มีอาหารเยอะขึ้นนะอาหารแบบไทยๆ
ขอใช่เลย ค่ะ อยากอยากอยากได้ใบยะนางมากที่สุด
ก็ เราก็พอให้ได้จ้ะ
ค่ะ
พอไม่ยาก เขามีเม็ดอยู่แล้วเม็ดนี้ก็หายากนะ แล้วถ้าเราพลาดเวลาเขาจะร่วงอ่ะ พอร่วงเราก็หา หายากเลย เราก็ต้องไปเด็ด ลูกแดงๆที่สุกแล้วอ่ะ ตอนแรกเขาจะเป็นสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดง ถ้าเราจะเก็บเป็นเมล็ดนะ แล้วนกเขาก็จะมากินอ่ะ พอมากินเขาก็ขยายพันธุ์ให้ไปเรื่อยๆจ้ะ เราเลยเห็นว่า ย่านางเขาเกิดในหลายๆที่อ่ะ ซึ่งดีมากๆเลยฮะ ใบย่านางเอามาใส่อาหารก็อร่อย เขาจะทำให้มีความอร่อยขึ้นมาเลย ดูรสอาหารได้ดีนะฮะ เวลาเขาจะทำ ชูรสอาหารจะต้องมีย่านางด้วย ก็แบบที่เราทำเป็น กาก ถั่วเหลืองนัตโตะนั่นแหละจ้ะ เป็นชูรสได้เลยเพราะว่า เป็นของที่มีประโยชน์ รวมอยู่ จากกระบวนการบ่มหมักของเรา เขาวางแผนว่าจะทำเป็น ซอสปรุงรสด้วยเด็ก หรือว่าทำเป็น สำเร็จ ปรุงรสสำเร็จอ่ะ คือปรุงสำเร็จแล้วแล้วก็เอาไปใส่ ในอาหารต่างๆได้ หรือว่าจะทานกับข้าวเลยก็ได้หมายถึงว่าเมื่อเราปรุงเสร็จแล้วเนี่ยนะ แต่รสรสเขาจะจัด นัตโตะแบบที่คนจีนเขาทำใส่ ขวดแก้วไว้อะอย่างนั้นก็น่าทำนะ ส่วนผสม เขาก็น่าจะเป็น กระเทียมขิง พริก แล้วก็พริกป่น เกลือ เนี่ยเขามีหลักๆแค่นี้เอง ความอร่อยก็อยู่ในนัตโตะของเขามีอยู่แล้ว แล้วก็ใช้น้ำมัน น้ำมันพืช ยึดพื้นที่ เพราะเขาจะต้องทำน้ำมันพืชให้ ให้ร้อน แล้วก็เทใส่ใน ขิง ใน กระเทียมที่สับละเอียด หรือว่า ตำอย่างเงี้ย เขาก็จะมีความหอมของ กระเทียมของขิงพอดีพอดี ด้วยน้ำมันที่ร้อนๆซึ่งเราก็ใช้วิธีลงไปในกระทะก็ได้จ้ะ แต่ต้องควบคุมให้ ให้ได้อะ เพราะกระท้อนเพราะว่ากระทะเขาจะเก็บความร้อนด้วย เขาก็เลยใช้วิธีเอาน้ำมันมาราด อุณหภูมิก็จะพอดีกว่า แต่ต่างต่างกันไม่มากนัก แล้วจากนั้นก็เอามา ใส่ในนัตโตะ เทใส่ เก็บ ไว้ได้นานเลยจ้ะ โดย ไม่ต้องแช่แข็ง แช่ไว้ในช่องเย็นหรือว่า อยู่ในอุณหภูมิปกติก็จะเก็บได้นาน ซึ่งเราก็ต้องดูว่า เขาจะ เปลี่ยนรสชาติ ต้องให้เวลาขนาดไหนถึงจะเปลี่ยนรสชาติ แต่วิธีการของเขา เขาก็รักษา สภาวะโดยใช้เกลือ แล้วก็ ขิงอย่างเงี้ย ขิงกระเทียมอย่างเงี้ย ควบคุมจุลินทรีย์ ควบคุมรา เวลาเป็นเชื้อราที่ ร่างกายเนี่ยหรือว่าเป็นเชื้อราที่ผิวหนังเขาก็จะใช้กระเทียมนี่แหละ เอามาทาตรงตำแหน่งที่เป็น ทาบ่อยๆ ก็รักษา เชื้อราได้จ้ะ แล้วก็ยังใช้พวกข่าก็ได้ ข่า พืชสมุนไพรอื่นๆก็ได้ล่ะแต่ที่เขา มีให้เราได้ รู้ก็จะเป็นพวก กระเทียมอย่างเงี้ยเอากระเทียมมาทา ตรงตำแหน่งที่เป็นเชื้อรา เกิดขึ้นในร่างกายเกิดขึ้นกับร่างกาย กระเทียมเขาก็จะมี สิ่งที่ควบคุมเชื้อ จุลินทรีย์ได้จ้ะ แล้วร่างกายเองก็มีกำลังในการ ควบคุมจุลินทรีย์ด้วยก็ทำให้หายจากเชื้อราได้ เรื่องของเชื้อราเนี่ย อืมก็เอาแบบในตอน ตอนเด็กๆอย่างนี้นะ คือถ้าเป็นแบบสังคม โดยเฉพาะสังคมแบบ อยู่ในเขตร้อนเนี่ย เด็กๆเขาก็จะเป็นเชื้อราด้วย เชื้อราที่ ที่คอที่หลังอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งก็เป็นเยอะเลยล่ะ ที่เป็นได้อย่างเงี้ยก็เพราะว่าการกินซากสัตว์นั่นแหละจ้ะ แล้วก็แก้ได้ก็เลิกกินซากสัตว์แล้วก็ทาโดยใช้กระเทียมหรือว่าทาโดยใช้เชื้อ มะโตะอย่างเงี้ยทาทาที่ผิว ควบคุมเชื้อรา ที่ เขาชอบที่จะ กิน กินเนื้อเยื่อของสัตว์อ่ะ กินซากสัตว์ก็มีเนื้อเยื่อของสัตว์ในร่างกายเชื้อ ราเนี่ยเขาก็ชอบ ก็อยู่กันแบบไม่รู้อย่างเงี้ยเลยจ้ะ ซึ่งเชื้อราจริงๆแล้วเขาก็ มีอยู่ทั่วไปละจ้ะ ที่ ผู้ที่เป็นเชื้อราที่ร่างกายก็เป็นเพราะว่า สภาพร่างกายเหมาะสมให้เชื้อเขาเจริญเติบโตได้ ก็คือร่างกายสกปรกอะ คำว่าสกปรกนี่ก็ มีซากคนสัตว์สิ่งของ อยู่ในร่างกายนั่นเองทำให้สกปรก เรา เราตาม ตามงานของเราไปเรื่อยๆนะฮะลงรายละเอียดไปเรื่อยๆ ในแต่ละ กรณี ประคับประคองกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยละจ้ะ ทำให้เรา มี BARAMI สามสิบทัศเสด็จพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กำกับชีวิตเป็นยังอยู่ของเราได้มากขึ้นจ้ะ ขยายพื้นที่ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เพิ่มมากขึ้น วันนี้เขาก็มีแมงเม่าด้วยนะตอนช่วง ระหว่าง ใกล้จะมืดอ่ะ แล้วก็มี พื้นที่ของแมลงเม่าก็ไกลเหมือนกันจ้ะ ไกลจากตำแหน่งนี้เจ็ดกิโลก็ยังมีแมลงเม่าอยู่ ไปถึงว่าแมลงเม่าเขาก็อยู่ ในแต่ละที่แล้วเขาก็ออกมาจ้ะ เขาก็บอกว่าจะมีฝนตกเขาว่าอย่างนี้ ก็ดูแล้วท้องฟ้าก็ครึมๆ ไม่ค่อยมีดวงดาว อากาศก็อบอ้าว จากความร้อนที่สะสมในช่วงกลางวัน มีสภาพความชื้นเก็บความร้อนอยู่จ้ะ ที่ผ่านมาไม่กี่วันก็มีฝนตกแบบ น้อยๆอ่ะยังไม่ได้ตกหนัก ตกเป็นละออง แล้วนี่ถ้าตกอีกนี่ก็ ก็จะต้องตกเยอะละ เพราะ ตามรูปแบบของ ความชื้นในอากาศ สิ่งแวดล้อมที่แมลงเม่าอ่ะเขารับรู้ ว่าเหมาะสมที่เขาจะ ขยายพันธุ์ คือเขาจะต้องมีอาหาร มีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมนะ และสิ่งที่สำคัญ ที่ต้องมี เป็นหลักๆก็คือน้ำอะฮะ แล้วก็อื่นๆด้วยนั่นแหละ โดยเฉพาะเรื่องของน้ำก็คือน้ำจากฝนนั่นเอง ทีนี้เราก็ต้องดูต่อไปว่าตกลงแมลงเม่าเนี่ยเขารู้จริงหรือเปล่า ว่าฝนจะตก เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ละเพราะว่า กิเลสนี่เขา ก็ถูก ดึงดูดบอกเกิดด้วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอยู่เรื่อยๆเลย ก็ยังไม่เป็น ปกติ ของสงบนิ่งอ่ะ ดังนั้นเราก็กำหนดสิ่งที่เรา เป็นการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณพระสดจันทสโรให้ได้ตลอดเวลาจ้ะ จะมีฝนไม่มีฝน ก็ได้หมดเลยฮะ ล้วนแต่ เป็นโอกาสของการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรามี มาตรฐานของชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีทานศีลสมาธิมีศีลห้าเนี่ย เป็นมาตรฐาน ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นมาตรฐานได้เลยว่า เป็นชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณพระสดจันทสโรมีทานศีลสมาธิมีศีลห้า แล้วผู้รู้ก็ได้ โอกาสถ่ายทอด ถึง แผนผังสำเร็จของธรรม ทั้งหมดของธรรมกิเลสอะ ว่าการกินซากสัตว์เนี่ย ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้าจ้ะ ชัดเจนเลยล่ะ ก็ เป็นโอกาสให้เราได้ ทำหน้าที่ของการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดย ไม่ให้กิเลสหลอกลวง ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทางละเอียดทั้งหยาบ เป็นโอกาสให้ได้เป็น หัวหน้าต้น BARAMI สามสิบทัศ ผู้นำ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยใจอาจารย์ มหารัตนวสิกาจารย์คนนกยุงนำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อ ให้ ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้กับธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ แยกธรรมแยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุจาก ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน โดยมี องค์ประกอบของธรรมธาตุจากทุกนิพพาน ถูกปรับปรุงพัฒนา ถูกดึงดูดบอกเกิดด้วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ธรรมเกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ธาตุเกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ทุกนิพพานเป็นนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ อาหารของชาวศิวิไลเป็น พืชเป็นแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ให้กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง พร้อมกับครูบาอาจารย์ของเราอยู่ตลอดเวลา เพื่อการ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดไป